ครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับช่อง The LFC Fan Files ที่เราจะมาพูดถึงข่าวสารของ ลิเวอร์พูล กันก็ตั้งแต่ผมทำวิดีโอไปครั้งก่อนก็มีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นกับ ลิเวอร์พูล ก็เดี๋ยวรวบเลยแล้วกัน เพราะว่าคิดว่า สองเรื่องนี้คงคงจะเชื่อมโยงกันอยู่ หนึ่งก็คือคือพูดถึงเรื่องของ โรมิโอ Lavia ก่อนก็คือว่า Lavia สรุปคือ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าผมจะเอาแต่ข่าวจริงมาพูด คือผมยังไม่เอาข่าวแบบว่า ปลอมๆมาแบบหลอกให้ทุกคนแบบดีใจ หรือผมจะไม่เอาข่าวปลอมมาแบบทำให้ทุกคนดีใจเกินเหตุ เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าเราเป็นกองเชียร์ของลิเวอร์พูลฉะนั้นแล้วเราก็เข้าใจว่าเรื่องการซื้อขายของลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าหดหู่มาก ก็คือ Lavia สรุป นักเตะอยากมาลิเวอร์พูลคล็อปอยากได้ แต่ปัญหาคือ ราคาที่เซาแธมป์ตันตั้งไว้แพงไปสำหรับลิเวอร์พูล แพงไปก็ เซาแธมป์ตันตั้งไว้ประมาณห้าสิบล้าน แต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพยายามจะ ไม่ยังยังไม่พยายามจะจ่ายถึงห้าสิบล้าน แล้วก็อยากใส่นักเตะไปในดีลหรือว่าให้เซาแธมป์ตันยืมตัว หรือว่าใส่ผู้เล่นไปเผื่อเซาแธมป์ตันจะลดราคา แต่ว่าสรุปง่ายๆคือนักเตะอยากมาคล็อปอยากได้แต่ ลิเวอร์พูลไม่อยากจ่าย ก็ เรื่องนี้คุ้นๆเหมือนอ่านหนังสือนิทานเล่มเดิม แล้วก็ จอร์แดน Henderson อืมจอร์แดน Henderson เนี่ย เรียกว่าอาจจะมีแฟนบางคนที่ไม่อยากเห็นเขาย้าย หรือว่าอาจจะมีแฟนบางคนที่อยากให้เขาออกจากทีม ซึ่งผมตรงไปตรงมาเลยนะ ผมจะพูดเลยว่าผมรู้สึกไง คือผมจะไม่มีแบบกึ่งกลางมาแบบโอ้แบบโอ้มานั่งอวยทีม มานั่งอวยโค้ชมานั่งอวยเจ้าของ มานั่งอวยนักเตะ ผมคิดว่าจอร์แดน Henderson ควรย้ายออกจากทีม เพราะว่าเขา ไม่ดีพอที่จะเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลแล้ว คือก็ต้องเข้าใจว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแบบหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย จอร์แดน Henderson เนี่ยเป็นนักเตะที่คนด่าเยอะ แล้วผมก็จะคิดว่าบางทีเราไม่ต้องไปด่า Henderson เยอะขนาดนั้นในปีที่ผ่านๆมา เพราะว่า Henderson เนี่ย ก็มีมีประโยชน์กับทีมอยู่ในปีที่ผ่านๆมา แต่ว่าที่แต่ว่าที่ผมอยากให้จอร์แดน Henderson เนี่ยออกจากทีมเนี่ย คือผมหมายถึงว่า ผมอ่ะจะจำความดีของ Henderson ที่ Henderson อ่ะทำไว้ให้กับทีม Henderson ช่วยเหลือลิเวอร์พูลมาได้นานแล้ว Henderson ช่วยเหลือลิเวอร์พูลมาไม่ว่าโดนแฟนด่าขนาดไหน Henderson ก็ตั้งใจเล่นเต็มที่ช่วยเหลือลิเวอร์พูลมาในอดีต ผมไม่ได้หมายถึงอดีต เราหมายถึงปัจจุบัน ปัจจุบันผมคิดว่า Henderson สมควรโดนด่าเพราะ Henderson ไม่ดีพอที่จะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลในปัจจุบันผมหมายถึงในปัจจุบันผมไม่ได้จะแบบหมายถึงว่าเขาเป็นนักเตะที่ห่วยตลอดอาชีพนะเขาเป็นนักเตะที่เก่ง แบบพยายามประสบความสำเร็จเป็นเป็นแบบว่าเป็น สำหรับผม Henderson เป็นคนเป็น Henderson เนี่ยทำให้ผมเชื่อว่าแบบพรแสวงอ่ะบางทีก็สามารถเอาชนะพรสวรรค์ได้ผมคิดว่า Henderson เนี่ย เป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมจะแบบผมคิดว่า Henderson เป็นนักเตะที่เก่งในความคิดของผมในแบบสิ่งที่เขาเคยทำมาแต่ผมไม่ได้หมายถึงในอดีตไงเราหมายถึงปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยที่ลิเวอร์พูลต้องเริ่มสร้างทีมใหม่เนี่ยปัจจุบันผมคิดว่า Henderson ยังไม่ดีพอที่จะเป็นนักเตะลิเวอร์พูล ก็คือว่าบางคน บางคนก็อาจจะบอกว่าแบบ ความเรื่องความเป็นผู้นำอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า เรื่องของความเป็นผู้นำเนี่ย ผมก็ ผมก็พอเข้าใจอยู่แต่ว่าผมก็อยากให้มอง รอบๆทีมก็คืออลิสันเบเกอร์เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแอนดริวโรเบิร์ตสันเวอร์จิลฟานได นักเตะพวกเนี้ย คือที่ผมบอกไปเนี่ยคือนักเตะที่แบบ ได้ได้มาแล้วทุกแชมป์กับลิเวอร์พูล Henderson ก็ได้มาแล้วทุกแชมป์กับลิเวอร์พูลแต่ว่าผมคิดว่าความเป็นผู้นำของ Henderson น่ะ ถึงต่อให้ไม่มีความเป็นผู้นำของ Henderson น่ะเราก็ยังมีความเป็นผู้นำของฟานไดของของฟานไดของอลิสันของเทรนต์ของโรเบิร์ตสันของซาร่าอะไรแบบเนี้ยเพราะว่านักเตะพวกนี้ก็เคยได้มาแล้วทุกแชมป์กับ Henderson คือถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลยังไม่เคยได้สักแชมป์แบบ ต้องลุ้นแชมป์หรือว่ายังไม่เคยได้สักแชมป์เนี่ยผมอยากให้เก็บ Henderson ไว้เพราะผมเข้าใจว่าเป็นนักเตะที่เก๋าแบบเก๋าเกมมีประสบการณ์แต่ว่าในเมื่อว่าลิเวอร์พูลได้มาแล้วทุกแชมป์เนี่ยคล็อปได้มาแล้วทุกแชมป์เนี่ยผมก็คิดว่ามีนักเตะ ที่อยู่กับร่วมกับ Henderson แบบเทรนต์ฟานไดอลิสันซาร่าอะไรเงี้ยเขาก็ได้มาแล้วทุกแชมป์ฉะนั้นผมคิดว่า Henderson ถ้าเอาเรื่องความเป็นผู้นำมาพูดอย่างเดียวผมก็คิดว่ายังไม่ควรเก็บไว้กับทีมแล้วก็โอเคแหละเรื่องความเป็นผู้นำมันก็อาจจะมีแบบเถียงอะไรกันได้ว่าเออเก็บไว้หรือควรไม่เก็บไว้แต่ว่า เหตุผลด้านฟุตบอลเนี่ยผมมองไม่เห็นจริงๆว่าทำไมต้องเก็บ Henderson ไว้เหตุผลด้านฟุตบอลคือผมไม่ได้หมายถึงเรื่องนอกสนามนะผมหมายถึงเรื่อง ในสนามเรื่องในสนามเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าปีนี้ผมไม่รู้เลยว่าช่วงแบบเหตุข้อดีของ Henderson คืออะไรเหตุผลด้านฟุตบอลถ้าไม่นับความเป็นผู้นำ ในปัจจุบันนะผมบอกไว้ก่อนเพราะในปัจจุบันเราก็ต้องเข้าใจว่า นักเตะโรยลาหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติแหละมันมันไม่มีคนที่แบบ จะอยู่ยงคงกระพันตลอดกาลหรอกมันก็ต้องมีโรยลามีอะไรแบบเนี้ย Henderson ปัจจุบันเนี่ยผมไม่เห็นเลยว่า ข้อดีของ Henderson ในสนามคืออะไร วิ่งนอกจากวิ่ง โอเคงั้นเราก็ไปจ้างนักวิ่งมาเป็นมาแทน Henderson เพราะว่าถ้าเกิดบอกว่า Henderson วิ่งเยอะเราก็ไปจ้างนักวิ่งมาแทน Henderson ให้วิ่งเหมือน Henderson ไปไปหาคนที่วิ่งมาเชื่อว่าถ้าเกิดหลายคนได้เงินแบบ Henderson ก็คงจะวิ่งเหมือน Henderson แต่ว่านั่นแหละคือผม ผมนั่นแหละผมหมายถึงเรื่องในปัจจุบันน่ะที่ผม ตำหนิ Henderson แต่ผมไม่ได้หมายถึงเรื่องในอดีตนะในอดีตก็เขาเป็นนักเตะที่พาลิเวอร์พูลได้แชมป์แต่ว่า ในปัจจุบันเนี่ยผมมองไม่เห็นข้อดีของ Henderson ในปัจจุบันแล้วก็เหตุผลอีกข้อนึงเหตุผลใหญ่ๆก็คือว่าอีกข้อนึงคือ ถ้าเกิดว่าเราซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเนี่ย แล้วก็เราก็เก็บ Henderson แล้วก็ไปซื้อ Lavia อะไรมาแล้วก็ใช้ Henderson เป็นแบบสำรองตัวท้ายๆอ่ะ ก็พอได้อยู่แต่ปัญหาคืออะไรเราก็ต้องเข้าใจว่า เราอยู่ในโลกของความจริง เรา เราไม่ได้อยู่ในโลกของความฝันลิเวอร์พูลต้องขายแล้วซื้อฉะนั้น คือถ้าเกิดว่า เก็บ Henderson แล้วซื้อ Lavia กับตูรามอะไรแบบนี้ผมเข้าใจโอเคแต่ว่า เราดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ยผม ผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะซื้อกองกลางใหม่ยกเว้นจะมีคนใดคนหนึ่งออกไปแล้ว Henderson ก็น่าจะเป็นคนที่ต้องออกไปเพื่อเปิดทางให้กับนักเตะใหม่อย่างเช่นโรมิโอ Lavia อะไรแบบนี้เพราะว่า คือเราก็ต้องเข้าใจว่า เอฟ เอส จี เป็นยังไงซึ่ง ผมเคยพูดไปแล้วเรื่อง เอฟ เอส จี เราก็ต้องเข้าใจว่า เอฟ เอส จี เนี่ย ของ เขา การมีของนโยบายขายก่อนซื้อเนี่ยมันก็ทำให้ นักเตะบางคนต้องออกไปก่อนเพื่อที่จะเปิดทางให้นักเตะใหม่แล้วผมก็คิดว่า Henderson ก็ควรจะออกไปเพื่อเปิดทางให้นักเตะใหม่เพราะว่า ถ้าเราจะเก็บทั้ง Henderson ไว้แล้วก็ซื้อนักเตะใหม่มาเนี่ยผม คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ น่าจะเกิดขึ้นยากอะผมคิดว่าถ้าเก็บ Henderson ไว้ดีไม่ดีไม่ได้กองกลางใหม่แล้ว ใช่แหละฉะนั้นผมมองเพื่อผลประโยชน์ของทีมก่อนแต่ว่า นั่นแหละก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงสถานการณ์ Henderson กับสถานการณ์ Lavia เพราะผมคิดว่ามันเชื่อมโยงกันส่วนตัวผมคิดว่าถ้า Lavia ออกเฮ้ยพูดผิดผลส่วนตัวผมคิดว่าถ้า Henderson ย้าย Lavia จะเข้ามาถ้า Henderson อยู่ก็จะไม่มีกองกลางคนใหม่เข้ามาโอเคครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับถ้ามีเรื่องอะไรเดี๋ยวเราก็จะมาพูดกันในวันถัดๆไปนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามและช่วยกด แล้วก็ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ